สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธาริณีลำลึก สูตินรีแพทย์ ประจำโรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยหมอแนะนำว่าสิ่งที่ต้องห้ามนะคะ อันแรกเลยคือกลุ่มของเรื่องของอาหารนะคะ อาหารห้ามทานของสุกๆดิบๆนะคะ หรือพวกชากาแฟ น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ไม่แนะนำให้ทานระหว่างตั้งครรภ์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยาก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยมีผลต่อทารกในครรภ์ ถ้ามีความผิดปกติต่างๆ เป็นไข้หวัดไม่สบาย หรือว่าท้องเสีย แนะนำให้มาหาหมอที่ฝากท้องค่ะ ส่วนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยแนะนำว่าควรจะใช้ชีวิตประจำวันปกตินะคะ แล้วก็ไม่ควรจะออกกำลังกายเยอะเกินไปนะคะ ไม่ควรที่จะสะเทือนมากเกินไปนะคะ การแต่งตัวหรือว่าการเดินต่างๆเนี่ยค่ะควรจะต้องช้าลงนะคะ รองเท้านะคะ แนะนำเป็นรองเท้าส้นเตี้ยนะคะ เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ไม่ควรจะยืนหรือเดินเยอะเกินไปนะคะ การนั่งนิ่งๆนานเกินไปก็สำคัญเช่นกันค่ะ เพราะในคนท้องเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดได้นะคะ อย่างเช่นในกรณีที่เราเดินทางไกลๆนะคะ เช่นการนั่งเครื่องบิน หมอแนะนำว่าควรจะต้องมีการขยับตัวนะคะ อย่างน้อยสักประมาณทุก 2 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ควรจะต้องหยุดรถแล้วก็ลงมาเดินสักประมาณ 15 นาทีค่ะ และแนะนำว่าในช่วงไตรมาสแรกและไตรมาสที่ 3 นะคะ ควรงดมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เนื่องจากว่าในไตรมาสแรกเนี่ยสามารถทำให้เกิดการแท้งได้นะคะ ส่วนในไตรมาสที่3เนี่ยหากมีเพศสัมพันธ์นะคะ อาจจะทำให้มีการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ เมื่อเราท้องการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทำได้ แต่ไม่ควรที่จะมากเกินไปหรือว่าสะเทือนจนเกินไปค่ะ หรือมีการเกร็งหน้าท้องจนเกินไปนะคะ การออกกำลังกายที่แนะนำให้ทำหรือทำได้ ยกตัวอย่างเช่น การเดินเร็วนะคะ การว่ายน้ำนะคะ หรือการโยคะค่ะ แต่ก็ควรจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยนะคะ เวลาเราท้องนะคะในคุณแม่บางคนเนี่ยจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ เพราะว่านอนท่าไหนก็ไม่สบายนะคะ แนะนำว่าอาจจะต้องใช้หมอนมารองท้องนะคะ เพื่อช่วยทำให้นอนได้สบายมากขึ้นนะคะ และนอกจากนี้พอเข้าไตรมาสที่ 3 ค่ะ เรามีภาวะที่ปัสสาวะบ่อยมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรดื่มน้ำก่อนที่จะนอนนะคะ